มา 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 เฮ้ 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 เดิน อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับผม เข้ามาแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับผมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็พา เด็กๆออกมาวิ่งเล่นยามเช้ากันนะครับผม การรับชมเป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดเข้ามาบอกเออมากล่าวกันได้นะครับผม มาแสนนะมา ไปกินน้ำมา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  ใครเนาะครับผมใครเนาะครับ ที่จะมาเข้ามาคุยเป็นคนแรกนะครับผม มาแสนมามามา มา มา มาเร็ว มา สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่พรทิพย์นะครับผมมาท่านแรกเลยนะครับผม สวัสดีครับพ่อล้วนสวัสดีคุณแม่พรทิพย์นะครับผม วันนี้พาเด็กๆเดินเที่ยวยามเช้ากันเลยนะครับผมพาไปเล่นน้ำตอนเช้าครับผม หลังจากที่เคยได้พูดว่าวันอาทิตย์นะครับผมจะ พาเด็กๆไปเที่ยวตลาดนะครับผมก็พอดีว่า เมื่อวานนะครับผมวันอาทิตย์ก็ ไม่สะดวกนะครับผม มี อ่า ธุระหลายๆอย่างนะครับผมวันนี้ก็เลยพา ชดเชยครับผม ชดเชย เด็กๆด้วยการพาเดินเล่นไป เล่นน้ำตอนเช้านะครับผม Hi Marun Denko Lovely. ฮะ มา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  Go go play water. Go shower in river moon. Go อ่า go shower Go shower in moon river อ่า มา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  มา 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 เอ๊ะ อืม มา วันนี้จับน้อง บุญเย็น บุญยืนเขามาทางบ้านไหม วันที่จับน้อง ไม่ครับผม เขาก็อยู่ละแวกใกล้ๆนั้นแหละครับผม อยู่ไม่ห่างจากบ้านของเขาเท่าไหร่ครับผมเพียงแต่ว่าเขาไป เดินอ้อมไปซ่อนตัว อยู่ไกลเหมือนกันครับ เขาเดินอ้อม เดินอ้อมห่างจาก บ้านของเขานะครับผม เดินอ้อมไปแล้วก็ข้ามข้ามห้วยไปนะครับผมแล้วก็วกกลับมาทางใกล้ๆบ้านเขาคืนครับผม ฮะ มาแสนวินมามา ถอยถอย ถอย อ่ะพี่ลุงพาน้องไปเล่นน้ำไป โอ้ เห็นมีบ่อน้ำกลัวจะมาทางนี้ครับอ๋อ ก็เป็นห้วยแถวนั้นแหละครับผม เอ่อ บ้าน บ้านของบุญเย็นห่างจากนี่ก็ประมาณสัก หกเจ็ดกิโลนะครับผม หกเจ็ดกิโล แต่ว่าเขาไม่ได้มาทางนี้นะครับผม อ่า เราอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านบุญเย็นนะครับผมบุญเย็นเขาจะเดินไป ทางเหนือ ทางเหนือก่อนที่จะย้อนเอ่อข้ามห้วยเสร็จก็จะย้อน ข้ามมาวกกลับมาทางใต้มาหาบ้านของเขาคืนนะครับผมแน่ๆรุ่งรุ่ง มา ถอย เขาไม่ได้มาทางทิศตะวันออกนะครับผม แต่ถ้ามาก็ไกลกันอยู่นะครับผมก็ ด้วย ปกติของช้างนะครับผมก็จะไม่ ไม่ค่อยจะทิ้งบ้านเท่าไหร่นะครับผม ถอย เขามักจะเดินอยู่ใกล้ๆบ้านครับ แต่ก็มีบางเชือกนะครับผมที่จะเดิน เดินไปแบบ ไม่ย้อนกลับนะครับผม แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยนะครับผม มามามาแสนมามา ลงตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม คนหาปลาครับ เดี๋ยว แม่แสนพา พาลูกหลานไปเล่น กลางแม่น้ำโอ เจออุปกรณ์หาปลาของเขา จะหลับจะยุ่งครับ มารุ่งมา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  มาลงทางนี้มา ฮะ มา ไม่ได้มีอะไรมาบังแดดเลยครับมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับ ขาวจ้าไปหมดเลย โอ้ มามา มา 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 พี่รุ่งไปไหนแล้ว ฮะ โอ้ รุ่งรุ่ง รุ่ง หาแม่แสนไม่เจอครับรุ่ง รุ่ง ลึกไหมครับห้วย เอ่อห้วยทางนู้นไม่ทราบเหมือนกันครับผม แต่ถึงจะลึกยังไงนะครับผมช้างก็จะมี ความสามารถในการว่ายน้ำได้นะครับผม อย่างน้องดาวพระศุกร์นะครับผมก็ เนี่ยครับผม น้องดาวพระศุกร์ตัวเล็กๆก็สามารถว่ายข้ามแม่น้ำนี้ได้นะครับผม มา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 แสนนะ มา มา ถอยมา มา มามา ไป เล่นน้ำกัน เล่นน้ำกัน อะไรเนาะครับผมก็อ่าน เฮ้ย สไกลเลยครับ พาน้องเล่นหา ไป ถึงป้าจุไรพรนะครับผม ผม ก็เด็กๆพอ อ่าช่วงสะดวกครับผม ถ้ามีเวลาถ้า แต่ถ้ามีเวลา ขึ้นอยู่กับอ่า พาอ่า สวัสดีค่ะ ยังคึกได้อีกครับ ใครเนาะ เฮ้ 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 บินบิน บิน สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมแวะเข้ามา พูดคุยได้นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้ อ่านไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับคุณป้า มาเที่ยว เช้าเลยเด็กๆใช่ครับผม วันนี้อ่า ธุระไม่เยอะนะครับผมธุระไม่เยอะก็เลยมีโอกาสได้พามา เดินกินตั้งแต่เช้าเลยครับผม อันที่จริงก็ไม่ใช่ว่าธุระไม่เยอะหรอกครับผม สะดุดเป็นบางครั้ง คือ ธุระก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมครับผมเพียงแต่ว่าทิ้งทิ้งธุระอื่นไว้ก่อนนะครับผมไม่มีความจำเป็นมากมายนะครับผม ธุระที่ไม่สำคัญมากเราก็สามารถปล่อยทิ้งวางได้พาช้างมาเดินเล่นได้นะครับผมแต่ถ้า ธุระที่จำเป็นมากเราก็จำเป็นต้อง อ่าไปทำนะครับผมไม่มีเวลาได้มา อ่าเลี้ยงช้างแบบนี้นะครับผม <coughs> ยังเหลือยังมีธุระให้จัดการอีก เยอะแยะเลยครับผม ดีค่ะเด็กๆจะได้ผ่อนคลาย ครับผม ก็พยายามจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ ช้างของเราได้มีความสุขนะครับผม ช้างเรามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับผมก็เพราะว่าความสุขของเราคือการได้เลี้ยงช้างนะครับผม เป็นเพราะตาหรือเป็นเพราะแว่นหรือว่าเป็นเพราะเครื่องโทรศัพท์เนาะอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเลยครับ โอ้เบลอไปหมดเลยครับผม เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะอ๋อ เป็นเพราะแสงครับผม เป็นเพราะแสงจ้าเกินไปนะครับผมมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับผม ได้นานอยู่ครับตอนนี้ ใช้หน่อย ก็เข้าบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตจบ